ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการเดินทางนอกเหนือจากการใช้รถใช้ถนนแล้วช่วงนี้หลายท่านเลือกจะเดินทางโดยเครื่องบิน
แน่นอน ตั๋วถูก
ด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็เรื่องของความสะดวกความรวดเร็ว
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้มีกรณีที่เครื่องบินซึ่งจะต้องบินจากภูเก็ตกลับมาที่กรุงเทพมหานคร
อืม
เกิดการ delay เพราะว่าสภาพอากาศฟ้าฝนไม่เป็นใจ ด้านหนึ่งก็คือถ้า delay ไม่กี่ชั่วโมง
ก็ยังพอรับไหวบ้างเออ
ลักษณะแบบนั้นนะฮะแต่ทีนี้พอประกาศว่า delay หรือว่าเลื่อน flight แล้วเนี่ยไม่มีความชัดเจนให้กับผู้โดยสารก็เลยมี
อ๋อ
ความไม่พอใจตามมาแล้วก็มีการถ่ายคลิปมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์
สรุปคือต้องแจ้งความ
เป็นคลิปจากสมาชิก Facebook ที่ชื่อว่าคุณบิวตี้
แล้วมีกี่ flight คะ
ถ่ายภาพคลิปเหตุการณ์ที่สนามบินภูเก็ต
ก็มี flight 7501ค่ะ
โดยระบุว่าณสนามบินภูเก็ตสายการบินชื่อดังสีเหลืองเด่น cancel flight เดินทางจากภูเก็ตสู่ดอนเมืองเพราะกัปตันกลับบ้านแล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถาม ไม่มีการประกาศบอกผู้โดยสารปล่อยให้นอนกลิ้งอยู่สนามบิน
คำถามต่อมานะคะถ้าแจ้งความประสงค์สามารถไป flight นั้นได้จริงใช่ไหมไม่ใช่แจ้งปุ๊บเต็ม
ฝนหยุดตกนานแล้วสายการบินอื่นไปได้แต่น้องเหลืองไปไม่ได้เพราะอะไร
ย้าย ไม่เราต้องแยกกันอีก
ว่า flight
อืม
ลองฟังบางช่วงนะครับซึ่งเป็นการที่คุยกับพนักงานครับ
7521 ก็มี flight 7501 ค่ะเป็น 7:55 flight 7521ขอโทษค่ะ flight 7521 6:25 flight 7501 7:55
โอเคคำถามต่อมานะคะถ้าแจ้งความประสงค์สามารถไป flight นั้นได้จริงใช่ไหมไม่ใช่แจ้งปุ๊บเต็มย้าย
ก็ตอนนี้กำลังจะแจ้งว่า
ไม่เดี๋ยวต้องแยกกันอีก
flight 7521เหลือที่ประมาณ44 ที่
โอ้โห ไม่ได้แล้วอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าดูแนวโน้มนะทุกคนอยากไป flight แรกพี่
งั้นทุกคนต้องการไป flight แรกหมดเลย
ไม่ได้บอกว่าทุกคนแต่พี่น่าจะให้ข้อมูล inform ตั้งแต่แรก
คืออันนี้ค่ะหนูเองหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
โอเค คำถามพี่จะจัดการยังไงถ้ามากกว่า44เราไม่ยอมอ่ะ
งั้นคือตอนนี้หนูก็ต้องการยอดนะคะว่ากี่ท่าน
นี่คือบางช่วงนะฮะที่มีการอัดคลิปไว้แล้วก็มาเผยแพร่จะเห็นว่าฝั่งผู้โดยสารเองก็ไม่พอใจ
ครับ
อีกด้านหนึ่งพนักงานซึ่งต้องรับหน้า ก็พยายามจะทำหน้าที่เจรจา
อืม
ลักษณะแบบนี้กันคนก็บอกมาบอกว่าคนที่เป็นเสียงหลักที่ตะโกนก็ดุเดือดไปไหม
อืม
จริงๆตอนปลายๆคลิปจะมีคุณผู้หญิงอีกคนมาช่วยเคลียร์ให้นะฮะ
ครับ
ที่สุดแล้วเมื่อวานนี้คุณพาทีสารสินประธานเจ้าหน้าที่สายการบินนกแอร์ก็กล่าวชี้แจงกรณีดังกล่าวบอกว่า flight นี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องสภาพภูมิอากาศทำให้เครื่องล่าช้าหรือว่า delay มีผลทำให้ชั่วโมงบินของนักบินเกินอัตราตามที่กรมการบินพลเรือนได้กำหนดเอาไว้ทำให้ flight บินต้องเลื่อนออกไปเพราะว่าสายการบินเองต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร แต่ไม่ได้ยกเลิก flight ตามที่ผู้โดยสารแจ้งใช้คำว่าเลื่อนนะครับเนื่องจากว่านักบินชั่วโมงบินเต็ม
อืม
บินต่อเลยไม่ได้ และคุณพาทีก็บอกว่า ส่วนที่ผู้โดยสารทักท้วงว่าไม่ได้ยินการประกาศจากสายการบินต้องเรียนว่าปัญหาเรื่องสภาพภูมิอากาศไม่สามารถบอกก่อนได้อยู่แล้วส่วนการรับผิดชอบต่อผู้โดยสารนกแอร์ได้เลื่อนให้ผู้โดยสารเดินทางใน flight ถัดไปแทนอันนี้คือคำชี้แจงของคุณพาทีสารสินประธานเจ้าหน้าที่สายการบินนกแอร์ ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็มีแถลงการของสายการบินนกแอร์ชี้แจงแล้วก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติม โดยบอกว่าเดิมเนี่ยเที่ยวบินนี้จะต้องออกจากภูเก็ต 4 ทุ่ม 50หรือว่าประมาณ
ครับ
5 ทุ่มกำหนดถึงดอนเมืองกรุงเทพตอนเที่ยงคืน 15 แต่ว่ามีปัญหาล่าช้าเพราะว่าไฟลท์ก่อนหน้านั้นซึ่งบินจากดอนเมืองไปภูเก็ตต้องเปลี่ยนเส้นทางไปลงที่หาดใหญ่
อืม
เมื่อสภาพอากาศดีขึ้นจึงสามารถทำการบินได้อีกครั้งแต่เป็นการล่าช้าต่อเนื่องจากปัญหาสภาพอากาศตรงนี้ก็น่าจะไปโยงกับที่คุณพาทีบอกว่า
อืม
พอช่วงเวลาชั่วโมงมันเลยไปแล้วเนี่ย
ครับ
ทำให้ชั่วโมงการบินของนักบินมันเกิน
อืม
ทำให้ไม่สามารถจะบินต่อเนื่องได้ทันที
ใช่ซึ่งตามกฎคือมันต้องพักเลยห้ามบินต่อ
ลักษณะแบบนั้นนี่คือประเด็นที่จะไปโยงกับที่ผู้โดยสารตั้งข้อสังเกตว่าทำไมกัปตันกลับบ้าน
อืม อืมนี่แหละ
แล้วทิ้งให้ผู้โดยสารไม่รู้คำตอบอยู่ที่นี่
ครับ
น่าจะโยงกันแบบนี้นะฮะ นกแอร์เขายังชี้แจงต่อไปว่าได้มีการจัดเปลี่ยนเที่ยวบินสำหรับผู้โดยสารให้เดินทางโดยเร็วที่สุดในเช้าวันถัดมาด้วยเที่ยวบิน DD 7521 เวลา 6:25 น.เดิมกำหนดจะต้องได้บิน 5 ทุ่มแต่พอเครื่องดีเลย์บวกกับนักบินชั่วโมงบินเต็มได้บินอีกครั้งตอน
อืม
6:25 ตอนเช้าได้บินทั้งหมด 131 จาก 150 คน ส่วนผู้โดยสารส่วนอื่นก็ไปยังเที่ยวบินอื่นและนกแอร์ก็บอกว่าได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมสำหรับผู้โดยสารในการเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกการเดินทางกรณีนี้ด้วย แต่เสียงสะท้อนจากผู้โดยสารก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ที่ความชัดเจนว่า เขาได้บินอีกครั้งกี่โมงเพราะว่าตลอดทั้งคืนเนี่ยเขานั่งรอกันอยู่โดยเขาไม่รู้ว่าจะได้บินกี่โมง
อืม ครับ
ก่อนที่นกแอร์จะมาแจ้งนี่ฮะว่าเป็น 6โมง
ได้บินอีกที6:30ประมาณเนาะ
6:30เช้าในภายหลังเขาก็เลยมองว่าสายการบินอื่นดูเหมือนว่าจะเร็วได้กว่านั้นหรือเปล่าก็เลยเป็นคำถามในลักษณะนี้ตามมาแต่ว่า
ครับ อืม อืม
ด้านหนึ่งนกแอร์ก็ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยมาตรการความปลอดภัย
ครับ
ไปบินเลยทันที
ตามกฎ
ก็ไม่ได้เช่นกันนะฮะคุณผู้ชมก็แสดงความเห็นกับกรณีนี้มาว่า
อืม
บางท่านก็เลือกจะบินหรือไม่เลือกจะบิน แล้วก็บางท่านก็บอกผู้บริหารน่าจะอยู่ช่วย ลูกน้องในการรับมือแบบนี้เพราะลูกน้องเองก็นี่ฮะสีหน้าแต่ละคนก็พยายาม
อืม ใช่ คือผมเข้าใจแหละคนทำงานบริการเนาะ
เข้าใจ ครับ
ก็อยากที่จะมีทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ตัวเองแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ
แต่ในมุมผู้โดยสารเองก็เขาเสียเงินแล้วเขาควรจะต้องได้รับการบริการที่ดีไปให้เขานั่งรอโดยไม่รู้เวลาที่ชัดเจน
เออ ใช่ อืม ใช่แล้วนี่เกือบคืนหนึ่งเลยนะ
คือมีบางท่านที่อยู่ในจุดที่เกิดเหตุก็โพสต์เฟซบุ๊กระบายนะฮะว่าตี
มาคืนหนึ่งเลย อืม
2เดินไปถามทีนึงแล้วก็ไม่ได้คำตอบชัดเจนแล้วก็ต้องรอไปเรื่อยๆลักษณะแบบนี้
ครับ อืม อืม
ใจเขาใจเรานะฮะ
นะฮะ